สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน เราก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สองแล้วของการเรียนวิชาพละศึกษาในนักเรียนชั้นป สี่ นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองของการเรียนวิชาพละศึกษาในกีฬาฟุตซอลเดี๋ยวนักเรียนชั้นป สี่ เราจะมาเรียนต่อเรื่องอุปกรณ์กีฬาฟุตซอลกันนะครับก่อนที่เราจะไปเรียน อุปกรณ์เราต้องเดี๋ยวขอเท้าความย้อนกลับไปสัปดาห์แรกก่อนว่าสัปดาห์แรกเราเรียนอะไรมาถูกไหมอ่ะ อย่างสัปดาห์แรกเราเรียนความรู้เบื้องต้นในกีฬาฟุตซอลใช่ไหมครับในเรื่องของสนามสนามของกีฬาฟุตซอลใช่ไหมว่ามีขนาดความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะเส้นนี้หมายถึงอะไรเส้นนั้นหมายถึงอะไรไอ้ครึ่งวงกลมนี้เรียกว่าอะไรไอ้เส้นมุมนี้เรียกว่าอะไรอะไรเส้นปะนี้เรียกว่าอะไรนักเรียนก็พอรู้ ไปกันบ้างแล้วเพราะว่าเราเรียนกันมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาต่อกันในเรื่องอุปกรณ์กีฬาฟุตซอลว่า ในกีฬาฟุตซอลมีอะไรบ้างนอกเหนือจากลูกฟุตซอล เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลย อ่าอันดับแรกเลย กีฬาฟุตซอลนอกเหนือจากลูกบอลก็มีอะไร มีโกโกถูกไหมอ่ะมีขนาดของโก อันนี้เราก็เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็พอรู้แล้วใช่ไหมครับนอกเหนือจากนั้นก็มีป้ายนับคะแนนอ่ะป้ายนับคะแนนนี่ไม่เกี่ยวกับนักกีฬาถูกไหมเกี่ยวกับผู้ตัดสินถูกไหมอ่าเกี่ยวกับผู้ตัดสินเนาะ นอกเหนือจากนั้นก็มีโต๊ะบันทึกหรือโต๊ะเจ้าหน้าที่อันนี้ก็คือคำว่าเจ้าหน้าที่คือผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เราไปเร็วๆเลย นะครับเพราะมันถามว่ามันเกี่ยวไหมก็เกี่ยวเกี่ยวกับนักกีฬาฟุตซอลเกี่ยวกับนักเรียนแหละแต่ว่ามันเกี่ยวในทางอ้อมเนาะ เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสไลด์ที่สาม อ่ะอันนี้อันนี้เกี่ยวกับนักเรียนโดยตรงเลยใช่ไหมครับนักเรียนต้อง เราเรียนกีฬาฟุตซอลเราต้องรู้ด้วยว่าเครื่องแต่งกาย มีอะไรบ้างนะครับในกีฬาและนักกีฬาที่เขาแข่งกันเป็นทางการนะครับแข่งเป็นระดับนักเรียนระดับมหาลัยระดับอาชีพเนี่ยเขา เขามีอะไรบ้างในในเครื่องแต่งกายของนักกีฬาฟุตซอลเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน อันดับแรกก็คือเสื้อนะครับเสื้อ ลักษณะของเสื้อของนักกีฬาฟุตซอลเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของเสื้อยืดไม่ก็เสื้อเชิ้ตนะครับอ่ะคำว่าเสื้อเชิ้ตคือเสื้อที่มีคอปกถูกไหมอ่ะอันนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ fix ว่าเสื้อยืดอย่างเดียว นะครับ เครื่องแต่งกายของนักกีฬาฟุตซอลก็จะมีหลักอยู่สามข้อก็คือข้อหนึ่งคือในในเสื้อนะในเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยต้องมีหมายเลขเนาะหนึ่งถึงสิบห้า ทำไมต้องหนึ่งถึงสิบห้าอ่ะ ถ้า กีฬาฟุตซอลส่งเข้าแข่งขันหนึ่งทีมมีนักกีฬาไม่เกินสิบห้าคนนั่นเองก็คือก็ไล่ไปเลยคือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบห้านะครับจะดูจะอยู่ด้านหลังของเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าของเสื้อด้วยนั่นเองสองคือสีของหมายเลขจะเห็นชัดเจนแล้วก็ แตกต่างจากสีเสื้อก็คือเขาจะ fix เลยว่าหมายเลขเสื้อเนี่ยต้องเป็น สีขาวเท่านั้นนะครับเพื่อความในการมองเห็นนั่นเองนะครับแล้วข้อสามก็คือสำหรับการแข่งขันระหว่างชาติ อันนี้หมายเลขขนาดเล็กจะอยู่ด้านหน้าเสื้อด้วยอันนี้คือเป็นระดับนานาชาติเนาะ ประมาณนี้ส่วนผู้รักษาประตูก็นอกเหนือจากผู้รักษาประตูก็จะคล้ายๆกับผู้เล่นทั้งสี่คนในสนามนะครับแต่ ผู้รักษาประตูจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาก็คืออะไร อนุญาตให้ผู้อนุญาตให้ผู้รักษาประตูสวมใส่กางเกงขายาวได้นะครับอ่ะ รู้ไหมเหตุผลของการใส่กางเกงขายาวเพราะอะไรเพราะว่าผู้รักษาประตูสามารถใช้มือได้ถูกไหมถ้าเป็นผู้เล่นไม่สามารถใช้มือได้ฉะนั้นผู้รักษาประตูสามารถกระโดดรับบอลล้มตัวรับบอลสไลด์รับบอลกระโจนรับบอลกลิ้งทำยังไงก็ได้หมดเลยโดยใช้มือแต่ก็จะมีกรอบเขตที่ประตูห้ามออกมานะครับออกมาได้แต่ว่าห้ามใช้มือนั่นเองก็อยู่คืออยู่ในในในโซนของตัวเอง นะครับประตูถึงจะใช้มือได้ฉะนั้นอุปกรณ์ที่เขาต้อง เพิ่มให้ผู้รักษาประตูก็คืออุปกรณ์ safety นั่นเองนะครับนักเรียนนอกเหนือจากเสื้อกางเกงแล้วถุงเท้าแล้วก็มีอะไรอีก สนับเข่าถูกไหมอ่ะสนับเข่าอาจจะมีถุงมือถุงมือนี่ก็แล้วแต่คนจะใส่ไม่ใส่ใช่ไหมอ่าประมาณนี้เพราะว่าเป็นการ safe นะครับเป็นการรักษาร่างกายให้ผู้รักษาประตูไม่บาดเจ็บนั่นเอง นะครับอ่าเรามาดูต่อสไลด์ถัดมาอ่าอุปกรณ์ safety อุปกรณ์ป้องกันความการบาดเจ็บเพราะว่ากีฬาฟุตซอลเป็นกีฬาที่ปะทะกันถูกไหมอืมเป็นกีฬาที่เจอกันซึ่งหน้าเป็นกีฬาที่ปะทะกันนะครับบางครั้งมันอาจจะมีอุบัติเหตุทางกีฬาที่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอถูกไหมอาจจะวิ่งไปล้มอาจจะโดนสกัดแล้วล้ม หรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นมันก็เลยมีอุปกรณ์ ป้องกันให้นักกีฬาบาดเจ็บได้น้อยที่สุดนะครับถามว่าไม่บาดเจ็บได้เลยไหมก็คงตอบว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกีฬาปะทะนะครับมันไม่เหมือนกีฬา ไม่เหมือนกีฬาวอลเลย์บอลไม่เหมือนกีฬาตะกร้อที่มี เน็ตข้างมีตะข่ายกั้นระหว่างกลางเนาะที่ไม่ต้องปะทะกันนะครับอ่ะอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บในกีฬาฟุตซอลก็จะมีสนับแข้งนักเรียนสนับแข้งนี่ก็คือใส่ตรงคือป้องกันการบาดเจ็บที่หน้าหน้าแข้งนะครับก็คือใส่ตรงหน้าหน้าแข้งเราเลยใช่ไหมเออ แปะไปที่หน้าแข้งแล้วก็เอาดึงถุงเท้ามาปิดไว้นะครับเพราะว่าบางครั้ง เตะบอลใช่ไหมเราบางครั้งบางคนอาจจะไม่ตั้งใจในการเตะถูกไหมอาจจะเตะ โดยไม่โดนบอลมันโดนนักกีฬาก็ได้ฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการป้องกันที่ดีในในระดับหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือได้ นอกเหนือจากนอกเหนือจากสนับแข้งก็มีสนับเข่าสนับเข่านี้สำหรับนักกีฬา ฟุตซอลที่เป็นผู้รักษาประตูอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ สไลด์ที่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยสามารถสามารถล้มได้มีกลิ้งได้อะไรได้เพราะใช้สามารถใช้มือได้นะครับเพราะผู้รักษาประตูคือหน้าที่คือ ตามชื่อเลยเป็นผู้รักษาประตูถูกไหม จะให้ฝ่ายตรงข้ามที่เจอเราทำประตูได้นะครับก็คือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อไม่ให้ลูกบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้ฉะนั้นมีสนับเข่าก็ป้องกันการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้เช่นกันถูกไหมครับอ่าสุดท้ายก็คือถุงมือถุงมือนี่คือสำหรับผู้รักษาประตูโดยตรงนักกีฬาไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าผู้รักษาประตูต้องใช้มือจับถูกไหมครับฉะนั้นถ้ามีถุงมือเข้าไปช่วยก็จะสามารถจับลูกบอลได้ดีขึ้นถูกไหมถูกไหมครับเพราะถุงมือมีคุณสมบัติ ในการปกป้อง ประตูได้เป็นอย่างดีแล้วก็รับบอลให้ติดมือมากขึ้นคือสามารถรับบอลโดยที่มันไม่หลุดจากมือเราไม่กระฉอกจากมือเรานั่นเอง นะครับ อ่าจบลงแล้วนะครับในเนื้อหาการสอน วิชาพละศึกษาเรียนชั้นป สี่ ในกีฬาฟุตซอล นะครับคุณครูก็มีใบงานอุปกรณ์กีฬาฟุตซอลให้นักเรียนได้ทำ กันนะครับก็มีทั้งหมดสี่ข้อหลักๆสี่ข้อแบ่งเป็นข้อย่อยไปด้วยนะครับก็นักเรียนก็ ดูจากสื่อการสอนคุณครูแล้วก็นำข้อมูลจากสื่อการสอนเข้ามาเติมลงใน ในในช่องว่างในเส้นปะที่ครูได้เว้นไว้ให้นะครับเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนเรียนอ่าเรียน เรียนผ่านมาแล้ว มีความรู้ความเข้าใจในกีฬาฟุตซอลในอุปกรณ์กีฬาฟุตซอลมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยเสาประตูมีรูปทรงอะไรนักเรียนก็กลับไปดูเนื้อหาว่า อ่ารูปทรงของเสาประตูเป็นอะไรเป็นทรงอะไรเป็นทรงทรงกลมไหมหรือเป็นทรงเหลี่ยมเราก็ไปดูนะครับประมาณนี้นะครับก็ให้นักเรียน ทำลงกระดาษให้เรียบร้อยนะครับก็เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง งานเหมือนเดิมนะครับส่งงานเหมือนเดิมเหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวสำหรับนักเรียนที่มีเครื่องปริ้นนะครับนักเรียนที่มีเครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นใบงาน กลับไปทำได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะ เดี๋ยวครูจะอัพ อัพโหลดวิดีโอลงไปการสอนลงไปในกลุ่มไว้ให้แล้วก็จะ แปะไฟล์ไว้ให้นะครับแปะไฟล์แปะลิงก์ ใบงานใบความรู้ไปให้นะครับนอกเหนือจากบางคนอาจจะดูแล้วขี้เกียจกอกลับไปดูก็สามารถปริ้นเนื้อหา มาดูเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับสำหรับวิชาพละศึกษาในชั้นป สี่ ก็จบลงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันต่อสัปดาห์หน้านะครับนะนักเรียนก็รอกันต่อไปว่าสัปดาห์หน้าจะมีคุณครูจะเอาอะไรมาสอนนักเรียนต่อก็ รอกันต่อไปนะครับสัปดาห์นี้ จบลงแล้วครับ สวัสดีครับ